คุณเชื่อไหมว่าเพียงเพราะความต้องการรักษาสายเลือดบริสุทธิ์แต่อาจทำให้ราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องล่มสลายด้วยตัวเอง ราชวงศ์ Habsburg เคยปกครองอาณาจักรกว้างใหญ่ตั้งแต่สเปน ออสเตรีย ไปจนถึงบางส่วนของอเมริกาใต้ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความรุ่งเรือง คือการแต่งงานกันเอง ระหว่างเครือญาติอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาอำนาจและสายเลือด ตลอดเวลาหลายร้อยปี สมาชิกราชวงศ์แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้อง พี่น้องต่างแม่ หรือแม้กระทั่งหลานตัวเอง ลักษณะคางยื่นและใบหน้าผิดปกติ มีร่างกายที่อ่อนแอ พูดไม่ชัด เดินช้า และเรียนรู้ช้ากว่าปกติ เป็นหมันทำให้ไม่มีราชทายาท ซึ่งเป็นผลมาจากพันธุกรรมที่ถูกจำกัด กรณีที่เห็นชัดที่สุดก็คือ กษัตริย์ชาร์ลที่ 2 แห่งสเปน เขามีความพิการตั้งแต่เกิด พูดลำบาก เคี้ยวอาหารไม่ได้ และป่วยตลอดชีวิต วิเคราะห์เครือญาติของราชวงศ์นี้พบว่าราชวงศ์สเปนสายเลือดนี้มีอัตราการแต่งงานเลือดชิดสูงถึง 80% ในบางช่วงเวลา เมื่อสิ้นพระชนม์ในปี 1700 โดยไม่มีรัชทายาท ราชวงศ์ Habsburg ก็สิ้นสุดสายเลือดตรง เหมือนถูกคำสาปสายเลือดกลืนกินจนหายไปจากประวัติศาสตร์ บางทีอำนาจอาจแลกมาด้วยทุกสิ่ง แต่ไม่มีใครหนีพ้นกับผลลัพธ์ของมัน